วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับก่อนจะมาดูขออัปเดตนิดนึงนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับรถขายแล้วนะ เมื่อวานผมบอกแล้ว ขอแค่เข้ามาดูรถนะครับ พอดีมีลูกค้ามาจากจันทบุรีนะครับ เดินทางเข้ามาดูเนี่ยจบเลยซื้อเงินสด รับรถพร้อมเล่มกลับบ้านเลยเมื่อวานนะครับ บอกแล้วถ้าสนใจยังไงรบกวนโทรนะครับ แล้วก็ นำมาดูรถได้เลยครับ มาดูรถมาทดลองขับจบนะครับ เชื่อหวยเรื่องแฮ่โมได้โมอีกนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า SV ตัวรุ่นท็อปสีเทา ปี สองพันสิบห้า ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เดี๋ยวขึ้นค่างวดให้นะ เดี๋ยวอัปเดตค่างวดให้อีกทีนึงนะ ว่าเท่าไหร่ ตอนนี้ยัง ไม่มีข้อมูลนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอด Option ล้นๆนะครับ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ ไฟตัดหมอกจากโรงงาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า โคมไฟหน้าใสๆแบบนี้ ขออนุญาตไปเร็วนะ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ ล้อล้อเดิมๆนะ คู่ตัวกับตัวรถมาแบบนี้ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึง ฟิล์มสวยๆนะครับ กันสาดพี่ดูไม่ซีดนะ ปกติบางคันนี่กันสาดก็จะซีดหมดนะครับ กุญแจ smart key ปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า ชุดแต่งรอบคันหล่อๆ สีเทา เท่ๆนะ ซิตี้ก็มีหลายคันนะครับ มาเลือก ได้เลยนะ สีขาวก็มี แต่คันนี้ตัวรุ่นท็อปวูแต่ก่อนไม่ใช่ราคานี้เลยนะครับสองแปดเก้าเดี๋ยวนี้ราคาลงนะรถน่าขับน่าใช้ ยางของกู๊ดเยียด้วย ล้อเดิมก็โอเคนะ เท่าที่ดูนะครับ นี่ ขอไปเร็วเนาะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าที่เปิดเป็นโครเมียมแล้วปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้านะครับ ชุดแต่งรอบคัน เสาอากาศครีบฉลามเติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า มี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดประหยัดน้ำมัน ซิตี้ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของการประหยัด ขับใช้งานดีแล้วก็นี่ได้สปอยเลอร์ด้วย เซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดคิ้ว ฝาท้ายโครเมียมพร้อมกล้องมองภาพถอยหลัง โอเคจับโฟกัสไม่ได้โทษที เบอร์บ้างอะไรบ้างก็ขออภัยนะ ขออนุญาตถ่ายเร็วร้อน อากาศร้อนเหรออืมร้อนเงิน <laughs> ไม่ใช่นะ เครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะครับ หวยก็ไม่ถูกพี่เอ้ย ซื้อแบบเน้นๆน่ะ ขออนุญาตไม่บอกว่ากี่ใบนะ <laughs> บอกไปเดี๋ยวตาย <laughs> โอ้ ไม่ไม่ถูกเลยนะ นี่ ภายในกว้างนะ ซิตี้อ่ะ เบาะ ด้านหลังนี่นั่งสบายนะแถวสองอ่ะ นี่ล้อสวยดีครับ two-tone นะครับ แล้วก็ทรงสวยนะ ขับง่ายใช้งานดีนะ ไปดูภายในกันต่อนะครับ นี่ แอบกระซิบนิดนึงนะครับ Civic Dimension ใครสนใจรีบจองด่วนนะพลาดแล้วพลาดเลย ราคาพิเศษพิเศษด้วย รีบด่วนนะ มาดูต่อนะครับ ฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่ โอเค หัวน็อต ถ่ายเร็วนะ ถ่ายเร็ว เดี๋ยวนี้อยากให้ดูคลิปภายในสิบนาทีพอนะครับ มันจะได้ไม่นาน โอเค เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไอ วี Tech สภาพสมบูรณ์นะครับ รถประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ครบ รถพร้อมขับพร้อมใช้ ใครมีรถคันเก่าก็มา turn ได้อย่างเนี้ย Civic Dimension เนี่ยเอามา turn นะครับ แจ๊สปีเก่าอะไรเงี้ยมาขับตัวรุ่นท็อป Option ล้นๆ แผงประตูนะครับนี่ โอเค ทำงานได้ดีครับ ลื่นดี แอร์แบ็กคู่หน้า คอนโซล นี่ โอเคนะ ช่องแอร์อะไรก็สวยงามนะ มีผ้ายาง เบาะหนังสีดำนะ เดินด้ายแดงนะ นี่ ตรงนี้เหมือนโดนรอยขูดอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย มีแค่นี้นะ ลายน้ำ Honda มีช่องใส่ขวดน้ำ กระจก โอเค แอร์เย็นดีนะ รู้สึกได้มันออกมานะ ขออนุญาตไปเร็วนะ แล้วที่สำคัญตัวรุ่นท็อปพี่ดู กว้างไหมซิตี้นั่งสบายนะ กว้างกว่ารถผมอีก เบาะแบ่งพับได้นะเนี่ย เห็นแบบเนี้ยพับได้ อันนี้ข้อดีของ Honda ยกนิ้วให้เลย หกสิบ สี่สิบ นะ เบาะสวยๆนะ พี่ดู เดินด้ายแดงสวยๆนะครับ อ่ะ ตามนี้ มีที่พักแขนเท้าแขน รองแก้วน้ำนุ่มๆนะครับ เพดานสะอาด ไฟส่องสว่างติด เดี๋ยวพับเบาะให้ดูอีกทีเนาะ โอเค แล้วก็เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า นี่ ไปเร็วนะ จะได้ไม่ดูนานเนาะ อยากให้จบภายใน สิบ นาทีนะ มีแผ่นปิดด้วย ที่แน่ปวดหลังอีกแล้ว ปวดหลังมาอีกแล้ว ปวดหลังมาอีกแล้ว <laughs> นี่ข้อดีของ Honda City แบ่งพับได้นี่ หกสิบ สี่สิบ โอ้โห perfect นะ ถาดท้ายนะ รองพื้นอย่างดีก็กว้างด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างติดนะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบ อึ๊บ โอ้ยปวดหลัง <laughs> เออทำไมปวดหลัง เดี๋ยวพับเบาะให้ดูอีกทีนึง ดูตรงนี้ก่อน นี่ แผงประตูกระจก โอเค อ่ะ ตัวรุ่นท็อป Option ล้นๆ นะครับ จัดไปเด้อ มีรถคันเก่ามา turn ได้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูเนาะ เมื่อพับเบาะแล้วนี่ขนของอะไรก็สบายนะ เผื่อมีของยาวๆก็สอดได้ อันนี้คือข้อดีของ Honda City นะครับ ขอชม โอเคไหมนี่ เผื่อมีถุงกองถุงก๊อฟนะครับนี่ น้องหมาน้องแมวเขาก็พับปูผ้านอนแบบนี้เขาก็ชอบนะครับ โอเคนะฮะ ฝั่งคนขับนะครับ กระจกออโต้นะฝั่งคนขับมี central lock มีล็อกกระจก มี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้าง วี เอส เอ ควบคุมการทรงตัว เบาะหนังสวยๆแบบนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับ โอ้โห Option จัดเต็มพี่ดูบลูทูธรับสายโทรศัพท์มีหมดนะครับ มีเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะครับ ขับสนุกแน่นอนนะ นี่บวกลบได้นะ มีระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ อันนี้ดีมาก เดินทางไกลสบายนะครับ นี่ปัดน้ำฝนขนาดไม่มีน้ำช่วยนะ ก็ยังดีสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ รอบเครื่องยนต์นิ่งๆ มี Econ Mode ช่วยในเรื่องของของการประหยัดน้ำมัน ตำแหน่งเกียร์นะครับ ลิ้นพันกันหมดแล้วรีบ <laughs> เรือนไมล์สวยๆสีน้ำเงินแบบนี้สวยมากนะครับนี่ อัตราค่าเฉลี่ยพี่ดู สิบห้า สามสิบ นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสอง กิโล รถประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ อุณหภูมิด้านนอก เกจน้ำมันนะครับ กดไปนะครับ ระยะทางของน้ำมันนะ นี่ แล้วก็อัตราเฉลี่ยนะครับ สิบสามจุดเก้า โอ้โห ถือว่าประหยัดดีนะ สิบสามจุดสาม เห็นไหมที่ บี โอ้โห เฉลี่ย ยกนิ้วให้นะครับ ประหยัดนะได้ดีนะ ไฟซ้ายขวา นี่สมบูรณ์ดีนะครับ นี่ นี่มีไฟตัดหมอกครบนะ ไฟตัดหมอกจากโรงงานด้วยนะ นี่การไฟสมบูรณ์นะ สีสวยนะ นี่ โอเคนะครับ Econ Mode ประหยัดน้ำมันตรงนี้ เดี๋ยวจับโฟกัสนิดนึง ถ่ายในร่ม อันนี้ปิด มันก็จะประหยัดมากยิ่งขึ้น เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า เนี่ย อันนี้ดีมาก ออโต้ฝั่งคนขับ นี่ โอเค มี central lock นี่ นี่ ปรับ ต้องกดให้หมดนะ นี่ เข้าลง รีบเด้อคันนั้นนะ ใครสนใจก็จัดมาก่อนก็ได้นะ ผมว่าราคาน่าจะหลักหมื่น ออก แป๊บหนึ่ง ปรับมาออก นี่ ลง เข้า ขึ้น เป็นราคาน่าจะพิเศษพิเศษเลย รีบนะ อันเนี้ย rare item จริงๆ ไม่ได้มา มีมาบ่อยๆนะ หลายปีมากกว่าจะเข้ามาทีเนี่ย <laughs> ไม่ได้โม้จริงๆนะครับ จอเดิมๆจากโรงงานเป็นจองี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น Android ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ Android ก็จะสวยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่แพงภาพคมชัดนะครับ อันนี้จอเดิมจากโรงงาน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ ซี ดี ยู เอส บี iPod สมาร์ทโฟน Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดนะครับ นี่ทัชได้นะ เพิ่มเสียง แล้วคันนี้เหมือนค่างวดผ่อนถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าผ่อนเท่าไหร่นะ ตอนนี้ยังไม่ได้คำนวณ แต่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ Option ล้นๆนะ เปลี่ยนคลื่นนี่ นี่ โอเคเนาะ เนี่ย สแกนก็กดค้าง เปลี่ยนคลื่นกดทีเดียว เนี่ย เพิ่มเสียง โอเคนะ ชอบช่องไหนก็เซตไว้ นี่ เนี่ย เนี่ย
Six point five F M.
ร้อยเจ็ดขอร้อยเจ็ดหน่อย นี่ โอเคพอ ปิด นี่ แล้วก็มีกล้องมองภาพถอยหลัง นี่ อันนี้คือกล้องเดิมๆ จอเดิมๆ จากโรงงานนะ ระบบ นี่ ระบบแอร์เป็นแบบสัมผัสนะ อันนี้ปุ๊บยังสวยดีนะ นี่ เป็นแอร์ auto เป็นระบบสัมผัสนะครับ touch เบาๆ touch เบาๆ นะครับ ไลท์ฟ้าด้านหน้า ไลท์ฟ้าด้านหลังติดหมดนะ นี่ ซูมให้อย่างสวยนะ เป๊ะดีนะ จอก็สวยดีนะ รับอากาศเข้านี่ นี่ เอาแค่ลงพื้นนะครับ ไลท์ฟ้าด้านหน้า นี่ เอาลงพื้นด้วย นี่ เห็นไหม ปิดแอร์ นี่ ทำงานได้ดี ลดอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิ นะ auto เย็นแล้วมันก็จะลดเอง อัตโนมัติ เนี่ย โอเคไหมครับ มีปุ่ม push start ตรงนี้ ขออนุญาตดับแล้วก็ start ให้ดูนะ อย่าเบรกหนึ่งสองสามกดค้างประมาณ สองสามวิติดเลยนะครับ นี่ช่อง power outlet เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี มาเสียบได้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะครับ เกียร์นะครับ ประมาณนี้นะ ก็สวยดีนะ นี่ โอ้ เปิดฝาท้ายด้วยตัวรุ่นท็อปนะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงนะ กุญแจ smart key เบรกมือแน่นๆ อึ๊บ ที่พักแขนเท้าแขน ช่องใส่ของ ไฟติดหมดนะ เพดานสะอาดนะ บังแดดมีกระจกสองหน้า ขออนุญาตถ่ายเร็วเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องดูนานนะครับ มาดูรถจริงเหอะนะครับ ถ้าไม่ชอบคันนี้ก็มีอีกหลายคัน อย่างที่บอกไปนะครับ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวรุ่นท็อปนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะ มือเดียวประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ นี่ไฟท้ายอย่างสวยพี่ดู ชุดแต่งรอบคันสวยๆนะ ล้อขอบสิบหกนะ ดอกยางเต็มๆ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เนี่ย ไฟเลี้ยวสวยๆ นี่ รีโมทนะครับปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า โอเคเนาะ เราก็เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า นะ หน้าหล่อๆ โอ้โห แดดจ้ามาก โอเคนะ ใครสนใจนะครับ รับเทิร์นรถคันเก่านะ ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ แนะนำให้มาดูรถทดลองขับได้ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง ซื้อเงินสดที่นี่รับรถพร้อมเล่มได้เลย มีมีบริการส่งทั่วไทยด้วย ลิ้นพันกันหมดแล้วรีบ <laughs>